พากันทำสไลเดอร์ค่ะ จินตนาการของเด็กๆ จะทำสไลเดอร์ลงน้ำ สไลเดอร์บ้านนอก ปล่อยไปตามจินตนาการของเขาค่ะ อย่าเด็กเล่นอะไรก็อย่าไปห้ามเขาค่ะ ให้เขาจินตนาการของเขาให้เต็มที่ไปเลย
ไม่ยอมมาเอาไข่
แต่ก็อย่าให้เกินขอบเขตนะคะ คอยดูสไลเดอร์จะเป็นยังไง จะสไลด์ลงไหม
ไม่ยอมมาเอาไข่
ช่วยกันสองแรงแข่งขันเลยค่ะ ทำสไลเดอร์ ดูซิมันจะสำเร็จไหม มันจะได้ผลไหม สไลเดอร์ดูซิ ใส่ข้างบนสิเจเจ
นี่ตรงนี้
ใส่ด้านบนน่ะ
ไว้ตรงนี้คือที่ใส่แล้ว
ด้านบนครับ ด้านบน
โอ้คนเยอะเลย นี่ คนตอนเทนโยนมา ไอ้หอยมันแล้ว
อีกคนหนึ่งก็เอาโคลน อีกคนหนึ่งก็เอาไปทา
ความมันเรื่อง
เอาสไลด์ให้ยายดูก่อน
เดี๋ยวยังไม่เสร็จเลย ผมก็อยากสไลด์แหละแต่มันยังทำไม่เสร็จเลย แต่ถ้าสไลด์มันต้องถอดกางเกงยายมันไม่ลื่น
ถอดก็โป๊สิ
ฮะ
ถอดก็โป๊สิ ทำคลิปด้วย
เออว่ะ
เอาน้ำสาดไปมันก็หายหมด
โอ้ยยาย ได้แล้วสไลด์ได้แล้ว
ดูตูด ดูตูด ดูตูดกางเกงอ่ะสไลด์อีกรอบ
เพื่อนหมดเลย เย้หมด พอยังพอแล้วพอแล้ว โอ้
ยังไม่พอยังไม่พอจริงนะ
ย